ครูฮิมยังไม่ว่างนะครับผมยังไม่ว่างนะครับเชิญครับ น้องแหยมมีเรื่องอะไรจะเล่าต่อไหม ด้านล่างใครอยากจะขึ้นมาเล่าพิมพ์บอกได้นะครับเดี๋ยวเชิญขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณช่างภาพสายติดขึ้นมาดีกว่า เดี๋ยวใครยังไม่เล่าลงก่อนนิดนึงนะครับผม ให้ให้คาถานารุโตะลงนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ น้องแหยมมีเรื่องผีจะคุยอีกไหม ต้อง อ่ะมีไหมครับ ช่างภาพสายติด ถ้ามีขึ้นมาเล่านะครับผมมีใครจะขึ้นมาเล่าไหม รอแป๊บรอแป๊บ แล้วคุณกัลยาครับเจอผีเพิ่มไหมครับ
ยังค่ะ
ยังนะครับ คุณมะนาวหวานใจดีบอกว่า หวัดดีค่ะ คุณน้องแล้วก็คนอื่นด้วยเดี๋ยวจะตำเผื่อทุกคนนะคะ ดีครับเราก็ระลึกแล้วก็จินตนาการไปนะครับเราจะอิ่มอร่อย
อิ่มตามเลยค่ะ
แล้วก็จะเดือดร้อนในวันต่อไป ใครอยากกินก็จะต้องรีบไปหาซื้อเพราะว่ามีคนมาพูดถึงแล้ว คนมาพูดถึงแล้ว กินแบบ
เดี๋ยวผมเล่าค่าค่าเวลาให้
เชื่อมจิต เชิญเลยครับ เรื่องอะไร
ผมมี อ่า เป็นอาถรรพ์ของป่ากาญจนบุรีครับ
อืมน่ากลัวครับผมน่ากลัว
เล่าค่าเวลานะ
ครับ
เดี๋ยวข้า ข้าเวลาให้คือ ช่วงที่ผมไปอ่ะ ตอนนั้นอ่ะมันเป็น ช่วงสิ้นปีเป็นเขาดาวน์ปีใหม่ ทีเนี้ย ผมอ่ะ อยากเข้าป่าแล้วไปนั่งห้าง ผมไม่เคยนั่งห้างเลย นั่งห้างไอ้ยิงสัตว์อ่ะ
อืม
ถ้าเดินห้างอ่ะผมเดินบ่อย ทีเนี้ย เขา ไอ้รุ่นพี่อ่ะเขาบอกว่า เฮ้ยมึง พรานอ่ะที่จะพาขึ้นอ่ะ ไม่มีแล้ว คือถ้าจะไปขึ้นห้างอ่ะ ไม่มีพรานอ่ะ มันอันตราย ผม ผมก็เลย คิดในใจว่า เฮ้ยไหนๆก็มาแล้ว ขอแค่ สามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรก็ได้มั้ง ก็ไม่ได้แย่ นั่งห้างยิงสัตว์ แค่กบแค่หนูก็ก็ก็เอา ก็เลยเอ่อ นั่งกินเหล้ากันไปสักพักหนึ่งเขาบอกว่า ประมาณ สี่ทุ่มกว่าเขาเดินมาบอกเฮ้ยมึง ขัดห้างแล้ว ขัดห้างให้แล้วไปเลย ไปขึ้นเลย
อืม
เดินทางจาก จากไอ้ที่บ้านอะ ที่พักอะ ประมาณสองกิโล
ครับ
แต่ทางอะ มันไม่สองกิโลด้วย พอไปถึงอ่ะก็ ขึ้นต้นไม้ ตามห้างปกติเลยคือต้องปีนขึ้นต้นไม้เขาตอกทอยตอกอะไรให้ เราก็ปีนขึ้นไปนั่ง ไปนั่งตอนนั้นก็ ร่วมจะตีหนึ่งละก็นั่งดี รอ นั่งรอเวลาสัตว์เข้า รอพวกหมูเก้งอะไรพวกเนี้ยเข้า ขณะที่รออ่ะ ส่วนตัวผมนะ ได้ยินคนเรียกชื่อ กะได้ยินเสียงร้อง ในป่ามันเงียบเขาบอกมึงจำไว้นะว่า นั่งห้างจริงๆอ่ะ จักจั่นพวก เสียงในป่า มันน่ากลัว มันอันตราย ผมไม่เข้าใจว่ามันอันตรายยังไงก็ เราเดินตอนเช้าปกติก็คือเสียงเพราะดีนี่ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรของมัน แต่อันนี้ มันไม่ใช่ มันต่างกัน มันเรียกให้ลง ไปกลับบ้านอะไรประมาณเนี้ยคือด้วยความเงียบมั้งเราเลยหลอน ผมคิดอย่างนี้นะ ช่วงประมาณ ตีสอง มันมี หมูป่า ครอบครัวหนึ่งเดินมาอยู่ ใต้ต้นที่เราขัดห้างไว้ ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นอ่ะผมใช้ลูกกด สองสองติดกล้อง ยิงเข้าที่หัว นัดเดียวเลย แล้วมันก็นอน นอนกิ้งอยู่ใต้ต้นไม้นั่นแหละ นอนชักอยู่ใต้ต้นไม้เลย ผมก็บอกรุ่นพี่เลยพี่ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วเอากลับเลย เรากลับเลย รุ่นพี่บอก หืม พี่โชคไปแล้ว
ยังอยู่ในสมาธิครับผม
อ๋อ อ่ะ รุ่นพี่บอก มึง ใจเย็น ดูดีๆมึงดูดีๆดิ หมูพี่ เนี่ยเดี๋ยว เอาไปย่าง เอาไปย่างกินกัน เนี่ยปีใหม่พอดีเลย เขา ก็ถามผม ย้ำ มึงดูดียัง มึงดูดีๆ ผมก็บอกดูดีแล้วโหยหมูตัวใหญ่เลย หมูแม่ลูกอ่อน ตีห้า
พี่โช
กว่า
อืม
ค อย่าหลับสิคะ
ครับผม ครับผม
อย่าเพิ่งเฝ้าพระอินทร์
จบแล้วใช่ไหมครับ
ตีห้ากว่าๆผม
ยังไม่จบนะครับตีห้ากว่าๆฟ้าร้องคำราม
อ่าตีห้ากว่าๆผมลงมา ผมลงจากห้างกับรุ่นพี่สองคนพอลงมาเสร็จ ไอหมูป่าที่ผมยิงอ่ะ ลูกสองสองอ่ะ มันไม่ใช่ มันเป็นเม่น คำถามว่า เม่นตัวสักกระปิดหนึ่งจะไปยิงโดนยังไง
อืม
พี่บรรณาหวานบอกว่าหลับเดี๋ยวตัดเงินเดือน
เป็นการชาร์จพลังงานนะครับผม เหมือนรถต้องเติมน้ำมันนะครับ มือถือต้องเสียบจุดชาร์จ คนก็ต้องชาร์จ
หลับเดี๋ยวตัดเงินเดือน
อ่ะ จบแล้วไปนะครับผม
โอเคครับ
เรื่องเป็ดจบไปแล้วนะครับ
ขั้นเวลาให้แล้วครับ
คุณฟูโทเนียบอกว่าเรื่องเป็ดจบไปตั้งแต่ตอนก่อนนู้นแล้ว แต่เมื่อกี้เรื่องอะไรครับผม ผีอะไรครับ
ฮะ
ผีอะไรครับเมื่อกี้นี้
อ๋อ เมื่อกี้ขั้นเวลาเรื่องอาถรรพ์ของป่ากาญจนบุรีครับ
อ๋อ ครับผม ไม่ต้องมาถามผมนะ เราไม่ได้ อ่ะ
อ่าขั้นเวลา รอคนอื่นขึ้นมา
เดี๋ยวผมจะกดเชิญ ใครที่เคยเจอผีมาแบ่งปันประสบการณ์เป็นบุญครับผม ผีได้บุญ คุณได้บุญ คุณ พี ยู วาย เจ เอ เจ เอ เคยเจอผีไหมครับ เพิ่งสมัครไม่นาน เคยเจอผีไหมครับผม พูดได้นะครับ พูดได้ เดี๋ยวดูคนต่อไปนะ ก็ถ้าใครเข้ามาฟังเงียบๆก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเข้ามาฟังแล้วไม่มาป่วนนะครับ เงียบๆห้ามป่วนนะครับ มาใครอยากขึ้นมาเล่าเชิญ คุณช่างภาพวันนี้ไม่เล่าหรือ สวัสดีคุณช่างภาพครับ เล่าเรื่องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง ได้ยินเสียงไหมครับ?